วันนี้เรามาอยู่กับ3ประสานกองหน้าตัวท็อปปี TT กันครับผมเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยโรนัลโดอ้วนเริ่มต้นขึ้นมาก็ไม่รอช้าที่จะใช้ความเร็วกระชากลากถูผ่าน 2-3 คนผ่านไป 4-5 คนเอาไม่อยู่หลุดไปแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเป็นประตูที่สวยงามครับผมและก็ไปต่อกับตัวที่2กันเลยอย่ารอช้ามาติดตัดบอลได้จังหวะนี้แทงลงล่างมาให้อองลีทีทีจะทำยังไงซีดาน turn ไปหนึ่งรอบสไลด์ไว้ก็ไม่อยู่แต่หลบมาอีกหนึ่งที่ลากจี้เข้าไปผ่านไปล็อกแบบสวยงามยิงเข้าไปสวยงามอีกแล้วผิวจังเลยเชียวและตัวสุดท้ายท้ายสุดอยู่กับตัวนี้เลยอองลียกบอลยาวๆมาให้คริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าตัวท็อปของยุคนี้ได้บอลมาก็ไม่รอช้าที่จะใช้ความเร็วกระชากไปที่มุมธงเบบาตอผ่านมา1ตัวแล้วก็แต่หลบไปอีก2ตัวจังหวะนี้เข้าซ้ายแปรเบาๆแต่ว่าบ่เข้ามือประตูสกัดไว้ได้แต่ไม่เป็นไรครับผมแก้ตัวกันอีกสักหนึ่งครั้งคริสเตียโนโรนัลโดรับบอลมาจากเมสซี่รอจังหวะอยู่ติดเครื่องแล้วครับผมจังหวะนี้ใช้ความเร็วกระชากไปสไลด์ไว้ตัวหนึ่งไม่อยู่2ตัวไม่อยู่3ตัวไม่อยู่แต่หลบมาทั้งทิ้งจี้เข้าไปที่กรอบเขตโทษซัดเข้าไป ต่ำเสาได้จังไหนลูกเนี่ยห้วย อีกจักเทือกันนะมาติกให้มาที่โดอ้วนให้ไปที่โดกามจังหวะนี้เบียดแย่งโอ้โหไม่สู้โรนัลโดแล้วครับผมแข็งแกร่งจริงๆเลยเชียวตัวนี้ผ่านมาหนึ่งแต่หลบอีกหนึ่งที2ทีเข้าไปที่กรอบเขตโทษซัดจังหวะนี้มือประตูเซฟไปได้ห่วยคือยิงบ่เขาคือมูละบาแน่ Saichon บริการ Gamer รับซื้อขาย ID FIFA ROV และนาล็อก M และรับเติมเกมของค่าย Garena บวกทันที 10% สนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปครับผม ฟีฟ่า5กรีมีบริการออนเวลาทำ quest ทำภารกิจประจำวันของ FIFA Online 4 ออนครบ quest ครบภารกิจประจำวันครบได้รับของทุกชิ้นสนใจติดต่อทางแฟนเพจฟีฟ่า5กรีได้เลยครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FIFA Online 4ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่า55กรีโดยผมคนบาเพราะว่าปัวรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเก่าเนี่ยแหละสำหรับวันนี้เป็น EP แรกของซีรีส์3ประสานกองหน้าตัวท็อปของทุกปีนะครับผมเริ่มกันที่ปีแรกอยู่กับปีนี้เลย Top Transfer หรือว่าปี TT นั่นเองครับผมและ3ตัวที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็คือ3ท่านเทพนี้เลยอองลีโดอ้วนโดก้ามนั่นเองครับผมก็เป็นกองหน้า3ตัวที่แพงที่สุดของปีนี้ตัวแรกโรนัลโดอ้วนราคามาตรฐานตอนนี้ 192M ตัวที่2ก็นี่เลยอองลีราคามาตรฐานอยู่ที่ 86M และตัวสุดท้ายคริสเตียโนโรนัลโดราคามาตรฐานอยู่ที่ 129M ไปดูค่าพลังความเก่งกันนิดนึงตัวแรกโรนัลโดอ้วนสูง 183 หนัก 78 รูปร่างมาตรฐานเล่นบอลได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทักษะ 5 ดาวพลังแฝงมี 3 ชิ้นยิงโค้งได้ดีสามารถเลี้ยงบอลเร็วได้ดีและมักยิงด้วยลูกชิปตำแหน่งที่ถนัดที่สุด ST ค่าพลังที่โดดเด่นสปีดต้นความเร็วเลี้ยงบอลควบคุมบอลจบสกอร์พลังยิงยิงไกลบอลเล่ยืมตำแหน่งและปฏิกิริยาครับผม ตัวที่ 2 เป็นคริสเตียโนโรนัลโดเล่นได้ 2 ตำแหน่งคือ ST และ LW สูง 187 หนัก 83 รูปร่างมาตรฐานถนัดเท้าขวา 5 ซ้าย 4 ทักษะ 4 ดาว พลังแฝง 5 ชิ้น ได้แก่พุ่งล้มชอบเล่นลูกทักษะ ยิงไกลได้ดี สามารถเลี้ยงบอลได้รวดเร็ว สามารถเลี้ยงบอลนี้1ต่อ1ได้ดี ตำแหน่งถนัดสุด ST ค่าพลังที่โดดเด่น สปีดต้นความเร็ว ควบคุมบอลจบสกอร์พลังยิงโหม่งบอลยิงไกล ยืนตำแหน่งและปฏิกิริยาครับผม และตัวสุดท้ายอยู่กับเทียรี่อองลีเล่นได้ 3 ตำแหน่ง ST LW LM สูง 188 หนัก 83 กิโลกรัม รูปร่างผอม ถนัดเท้าขวา 5 ซ้าย 4 ทักษะ 4 ดาว พลังแฝง ยิงโค้งได้ดี ชอบเล่นลูกทักษะ สามารถเลี้ยงบอลได้รวดเร็ว สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดี และมักยิงลูกชิปค่าพลังที่โดดเด่น สปีดต้นความเร็วเลี้ยงบอลควบคุมบอลจบสกอร์ ยืนตำแหน่งและปฏิกิริยาครับผม โอ้โหสามประสานตัวนี้มีมูลค่ารวมถึง 400M เลยทีเดียวเชียว อ่ะสำหรับตำแหน่งที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับผม ไปรีวิวกันเลยบาดเนี่ยบทที่ 1 ความสามารถเฉพาะตัว เริ่มกันที่จังหวะแรกจะเป็นของใครแกเรเบลแทงยาวๆมาให้คริสเตียโนโรนัลโดดึงหลบจังหวะหนึ่งแล้วก็ให้มาที่โรนัลโดสายเหลืองครับผมโดนใบเหลืองไปหนึ่งทีแล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการเลี้ยงบอลครับผมผ่านไปทั้งทีม ดึงหลบอีกหนึ่งตัวแปเข้าไปแบบนิ่มๆง่ายๆ สบายใจฉ่ำเลย จังหวะที่ 2 กันเลยดีกว่าโรนัลโดอ้วนอีกแล้วจังหวะนี้ดึงหลบอยู่กลางสนาม ไม่รอช้าที่จะติดเครื่องใช้ความเร็วหนีไปครับผมสไลด์ไว้ไม่อยู่จังหวะนี้หนี1หนี2หนี3หนี4หนี5แล้วก็ซัดเข้าไป มาจากครึ่งสนามเลยทีเดียวเชียว จังหวะต่อไปจะเป็นยังไงมาติดตัดบอลได้แทงยาวๆมาให้อองรีทีทีจะทำยังไงซีดาน turn ไปอีกหนึ่งดอกแต่หลบอีกหนึ่งตัว แล้วก็ลากจี้เข้าไปล็อกอีกหนึ่งเม็ดซัดเข้าไป ผิวจริงๆเลยเชียว จังหวะต่อไปต้องเป็นของคริสเตียโนแล้วล่ะ อองลียกบอลยาวๆมาให้โรนัลโดเก็บบอลลง สุดยอดกองหน้าแห่งยุคนี้ ใช้ความเร็วพาบอลจี้เข้าไปที่มุมธงเบบาตอฟมาหนึ่งที แล้วก็แตะหลบอีกหนึ่งตัว หักเข้าซ้ายแปรเบาๆ แต่ว่าบอลติดขามือประตูบอกเข้าเลยครับผม แก้ตัวกันอีกหนึ่งครั้งกับโรนัลโดดึงจังหวะนิดนึงแล้วก็ติดเครื่องยนต์ 19 แรงสุดสะไลไว้1ตัวไม่อยู่ 2 ตัวไม่อยู่ 3 ตัวก็ไม่อยู่จี้เข้าไปที่กรอบเขตโทษซัดเต็มแรงต่ำเสาไปได้จังใด โอเคมาอีกสักช็อตโดสายเหลืองให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดให้คืนที่โรนัลโดอีกครั้งหนึ่งสายเหลืองเบบาตอฟหนึ่งทีหลบแบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห เทียบโพดล็อกแบบต่อหน้าต่อตาเลยครับผมจังหวะนี้โอเค จังหวะต่อไปจะเป็นยังไงซากิโอรามอสตัดบอลได้เป็นจังหวะสวนกับเมสซี่ให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดอองลีรอจังหวะให้เพื่อนทำเกมให้มาที่โดอ้วนผ่านมาได้ครับผมมีความเร็วจี๊ดจัดเหลือเกินเบบาตอฟหนึ่งดอกซัดเข้าไปแต่ว่าติดบล็อกเอาไม่อยู่จังหวะนี้ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งดึงหลบมาเข้าซ้ายยิงซัดเข้าไปมือประตูได้แต่เลี้ยวมองไปสู่เขาโก แล้วจังหวะนี้จะเป็นอย่างไรแกเรตเบลตัดบอลได้ฝากมาที่โดอ้วนฝากไปต่อที่อองลีจะทำยังไงแต่หลบมาหนึ่งทีแล้วก็ดึงหลบอีกหนึ่งดอกยึกซ้ายยึกขวาผ่านมาได้ซัดไกลลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามมาต่อกันกับจังหวะแบบนี้แกเรตเบลแทงมาให้โรนลโดหลุดมาได้ไงไม่รู้ตัวครับผมจังหวะนี้เบบาตอฟอีกหนึ่งรอบเป็นท่าประจำไปแล้วแล้วควบบอลวนกลับเข้ากรอบเขตโทษซัดด้วยซ้ายหักข้อเข้าไปไม่เหลืออีกแล้วครับท่านจังหวะต่อไปจะเป็นยังไงแกเรตเบลอีกแล้วโอ้โหโซ skill ไปหนึ่งนิดให้มาที่โดอ้วนเพื่อนเติมไปแล้วแทงมาที่อองลีเหมือนจะไม่ได้แต่ว่าได้เหมือนเดิมจังหวะนี้ชิงบอลจากกองหลังแตะหลบมือประตูแล้วก็ยิงเข้าไปแบบง่ายดายมาอีกสักช็อตกับช็อตนี้มาติกให้มาที่โดอ้วนฝากไปที่คริสเตียโนโรนัลโดถูกเบียดกระชากลากถูจนล้มลงไปแต่โรนัลโดไม่เป็นไรมีความแข็งแกร่งอย่างกับคนเหล็กเลยทีเดียวหลบมาอีกหนึ่งตัวจี้เข้าไปกรอบเขตโทษยิงด้วยซ้ายแต่ว่ามือประตูเซฟจังเลยวะและมาอีกสักช็อตช็อตนี้จะเป็นของใครโดอ้วนได้บอลอยู่แทงให้อองลีอองลีใช้ความเร็วกระชากไปครั้งหนึ่งหายแล้วครับกระชากครั้งเดียวจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดเข้าไปอย่างสวยงามอีกแล้วครับผมความสามารถถือว่าเหลือหลาย3ตัวนี้ มาต่อกันกับบทที่ 2 การหาช่องหาพื้นที่ว่าง จังหวะแรกก็มาดูกันเลยโรนัลโดให้มาที่โรนัลโดอ้วนแบบนี้ก็หลุดเดี่ยวสิครับผมด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อจี้เข้าไปซัดแบบง่ายๆอีกแล้วโพดโพยเลยครับการหาช่องแล้วจังหวะนี้แหละแกเรเบลอยู่กลางสนามรอให้โรนัลโดวิ่งแล้วก็หลุดอีกแล้วจังหวะนี้ลากจี้เข้าไปจะยิงไหมไม่ยิงได้ยังไงจังหวะนี้ส่งให้อองลีแต่ก็ซัดเข้าไปไม่เหลือคือเก่านั่นแหละใจกว้างเกินไปลูกนี่งงเจ้าของกันเลยคือทรงอ้าวแล้วจังหวะนี้ละเป็นยังไงโรนัลโดยกมาให้โรนัลโดอีกตัวหนึ่งจังหวะนี้ก็หลุดอีกแล้วจะทำยังไงจี้เข้าไปซัด กะบ่เหลือคือเก่าแหละถ้าจะหลุดเดียวปานเนี่ยโอเคไปดูจังหวะต่อไปซากิโอรามอสให้มาที่โรนัลโดกล้ามหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดแทงหลุดอีกแล้วยิงอีกแล้วเข้าอีกแล้วครับผมจังหวะต่อไปเป็นจังหวะสวนกับบอลอยู่ที่แดนกลางกับมาติกให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดแทงหลุดได้ยังไงจังหวะนี้กองหลังถึงกับงงโรนัลโดก็แต่งเข้าขวาแล้วก็ปั่นเข้าไปอย่างง่ายดายแล้วมาดูจังหวะต่อไปเลยมาเซโลตัดบอลได้จะฝากไปที่ใครโรนัลโดอ้วนให้ลงมาที่คริสเตียโนโรนัลโดยกไปแบบนี้หลุดเลยครับผมความเร็ว speed ต้นอันน่าเหลือเชื่อของอองลีกะและเร็วแบบนี้มันเห็นในแท่งหลุดง่ายขึ้นครับและ3ไอ้นี่ก็หาช่องดีเหลือเกินแล้วมาเบิ่งจังหวะนี้อองลียกมาให้โรนัลโดวิ่งแซงกองหลังมาทุกตำแหน่งแล้วก็ชิปเข้าไปโอ้โหโชว์ความเหนือชั้นไปจาก 2-3 ดอกจังหวะนี้จะเป็นใครหลุดมาดูกันเองครับผมอองลีเคาะกันไปมากับเมสซี่ส่งลงมาล่างให้คริสเตียโนโรนัลโดพยายามจะทำชิ่งกับอองลีจังหวะนี้แทงหลุดมาโรนัลโดพลิกเข้าขวาแล้วก็ปั่นโค้งๆเสียบมุมเข้าไป จังหวะต่อไปกันเลยดีกว่าอยู่ดีๆก็ส่งมาให้แกเรตเบลแทงต่อไปที่คริสเตียโนโรนัลโดมีพื้นที่ว่างตรงนี้โรนัลโดจับบอลได้แล้วก็แปเข้าไปโรนัลโดส่งให้โรนัลโดแล้วโรนัลโดก็ยิงเข้าไปเป็นยังไงล่ะงงกันไหมล่ะและจังหวะสุดท้ายของการหาช่องซากิโอรามอสลากจี้ขึ้นมาอองลีรออยู่แล้วจังหวะนี้แทงแรงไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหายิงได้ไปเกือบมือประตูเสด็จคว้าบอลไว้ไม่ได้เข้าโกไปเลยครับผม บทที่3การยิงไกลการปั่นโค้งจังหวะแรกจะเป็นของใครก็มาดูกันเอาเมสซี่ฝากไปที่แกเรตเบลฝากมาอีกที่โรนโดให้ไปต่อที่อองลีจังหวะนี้จะทำยังไงหักกระซากลากถูเข้ามาปั่นโค้งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยพลังแฝง finesse shot ครับผมและจังหวะนี้แกเรตเบลอีกแล้วให้คืนมาที่อองลีจ่ายไปที่โรนัลโดดึงจังหวะนิดนึงให้อองลีอีกครั้งนึงไม่มีใครเข้าบอลใช่ไหมจ๊ะอย่างนี้ก็ต้องปั่นโค้งเข้าไปอีกแล้ว2ลูกแล้วสำหรับเทียรี่อองลีลูกยิงแบบนี้ต้องยกให้เขาเลยและจังหวะนี้อองลีอีกแล้วครับผมจ่ายมาติดแต่ว่ายังได้บอลอยู่ให้มาที่โรนัลโดอองลีโรนัลโดแต่เข้าจังหวะหาเหลี่ยมปั่นแล้วก็ปั่นไกลๆเข้าไปอีกแล้วเสียบมุมมือประตูเปิดสิทธิ์ครับผมมาจังหวะต่อไปเลยอองลีฝากมาที่โรนัลโดที่แดนกลางสนามไม่มีใครเข้าบอลสไลด์ไป1ดอกสไลด์2ดอกสไลด์3ดอก4ดอกสร้างหัวมันปั่นเข้าไปเลยเจ้าเป็นบ้าเป็นบอยังสไลด์คักแน่แท้โอ้โหงงอีหลีครับผมมาเบิ่งกันไหมกันนะสไลด์คักสไลด์แน่อีหลีพูดนะ1ดอก2ดอก3ดอก4ดอกถือปั้นโค้งๆไปเศร้าสไลด์เลยเป็นจังไดล่ะโรนัลโดอ้วนมาเบิ่งจังหวะต่อไปครับผมบอลอยู่ที่แกเรตเบลให้มาที่อองลีอย่างนี้ก็ปั่นง่ายๆเลยครับผมไม่ต้องพากอะไรมากมายเข้าไปแล้วและจังหวะต่อไปลุมแย่งบอลกันมาได้จ่ายเข้ามาให้ที่โรนัลโดอ้วนแล้วจะทำยังไงเบียดแย่งไม่เข้าลากจี้เข้าไปปั่นด้วยซ้ายก็เข้าได้ด้วยเหรอโอ้โหซ้ายขวาได้เบิร์ดครับผมสำหรับตัวนี้และอีกหนึ่งดอกกับโรนัลโดขวาบานเนี่ย ใส่ไปแล้วเทือนึงตามด้วยขวาทันทีทันใดครับผมโซทาเต้นอันเป็นตาคีเดียดไปเทือนึง ปั่นโค้งๆถือว่าโหดทุกตัวครับผมและบทต่อไปการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษสำหรับบทนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอีกอย่างมากมายครับผมรู้ๆกันอยู่แล้ว3ตัวนี้มันยิงคมกันจริงจังมากเลยดูจังหวะแรกก็ซัดเข้าไปแบบหักข้อลูกเลียดด้วยซ้ายโรนัลโดอ้วนจังหวะที่2ก็เป็นโรนัลโดกล้ามดึงหลบครั้งหนึ่งให้มาที่อองลีแตะหลบจังหวะหนึ่งซัดเต็มข้อเข้าไปขอแค่ง้างเท้าสำหรับ3ตัวนี้เป็นประตูแน่นอนโรนัลโดให้มาที่อองลีแทงต่อให้โรนัลโดอ้วนดึงหลบอีกจังหวะหนึ่งซ้ายไหมซ้ายครับผมเข้าคือเก่านั่นแหละแล้วจังหวะต่อไปเป็นยังไงมาเซโลให้มาที่โรนัลโดแต่จังหวะหนึ่งแล้วก็ซัดเข้าไปเลยจังหวะนี้ไกลนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหามือประตูเบิดสิทธิ์อีกแล้วโรนัลโดอ้วนให้ไหมไม่ให้ซีดาน turn หนึ่งรอบหลบมาแล้วก็แทงต่อมาให้อองลีจะทำยังไงลากจี้เข้าไปปั่นโค้งๆไม่เหลือครับผม finesse shot คือสไตล์ของเขาโรนัลโดให้มาที่เมสซี่เมสซี่ต่อให้โรนัลโดแล้วก็ยิงด้วยซ้ายอีกแล้วซ้ายขวาได้เบิดอีหลี และต่อไปมาดูการประสานงานของ3ท่านเทพนี้เลยจังหวะแรกเป็นยังไงมาติกให้มาที่โรนัลโดกล้ามอองลีแทงมาให้โรนัลโดอ้วนดึงหลบจังหวะหนึ่งซ้ายไหมซ้ายเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมช็อตเมื่อกี้เลยและจังหวะที่2จะเป็นยังไงเป็นจังหวะเริ่มเคลียร์ครับผมโรนัลโดส่งให้โรนัลโดโรนัลโดลากจี้ขึ้นมาจะทำยังไงยึกซ้ายยึกขวายึกหน้ายึกหลังไม่มีใครเข้าบอลจังหวะนี้ก็เลยลากจี้เข้าไปต่อขึ้นบนมาให้อองลีแล้วฝากต่อไปที่โรนัลโดอ้วนลากจี้เข้าไปจ่ายไปอองลีซัดด้วยซ้ายซ้ายขวาก็ได้คือกันอองลีก็ได้มาจังหวะต่อไปมาติกดึงหลบให้เมสซี่ให้อองลีอีกครั้งหนึ่งไปที่โรนัลโดอ้วนไปแกเรตเบลแล้วโรนัลโดหาช่องแล้วจังหวะนี้ส่งมาเกี่ยวบอลงามๆแล้วก็ยิงเข้าไปเต็มข้อด้วยตีนขวาครับผมโอเคจังหวะนี้เป็นจังหวะสวนกับอองลีให้ไหมให้ไหมแทงยาวๆมาให้โรนัลโดจะทำยังไงเบบาตอฟ turn ไป1ดอกยกไปให้โรนัลโดอ้วนอีก1ตัวแล้วก็เข้าไปอีกแล้วเป็นจังหวะที่โรนัลโดส่งให้โรนัลโดอีกแล้วคนภาคปวดหัวเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้โรนัลโดส่งให้โรนัลโดแล้วก็ส่งให้อองลีขึ้นบนไปทางปีกซ้ายลากจี้เข้ามาจะทำยังไงแต่หลบจังหวะหนึ่งเหมือนจะไปแล้วก็ผ่านมาส่งมาหน้าโกแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับผมโรนัลโดยืนยิงแบบเบาๆเลยเอาห้ำต่ำเข่ากับเข่าครับผมเมื่อกี้นี่จังหวะนี้โรนัลโดให้มาที่โรนัลโดกล้ามแล้วก็โรนัลโดกล้ามส่งให้โรนัลโดอ้วนโรนัลโดอ้วนจ่ายต่อให้โรนัลโดกล้ามโรนัลโดกล้ามก็เลยยิงเข้าไปอีกแล้วประสานงานกันก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับผมสำหรับ3ตัวนี้โอเคโรนัลโดอ้วนพลิกหลบมาได้จังหวะหนึ่งให้มาที่อองลีจะทำยังไงจ่ายต่อให้โรนัลโดแบบนี้ยิงตำคานลงมาเข้าโกครับผมจังหวะต่อไปจะเป็นจังใดอองลีตัดบอลยังไม่ได้แต่ว่าบอลมาอยู่กับโรนัลโดได้ยังไงก็ไม่รู้โรนัลโดกล้ามจะทำยังไงจ่ายเข้ากลางให้โรนัลโดอ้วนอองลีหาพื้นที่ว่างไปแล้วจังหวะนี้จ่ายมาก็ปั่นโค้งๆเข้าไปอีกแล้วจ่ายดีส่งแม่นแทงบอลเฉียบจบสกอร์ยอดเยี่ยมก็3ตัวนี้แหละครับผมประสานงานกันดีอีกต่างหากจังหวะสุดท้ายจะเป็นยังไงโรนัลโดให้มาที่อองลีเมสซี่แล้วก็โรนัลโดแล้วก็เมสซี่แล้วก็โรนัลโดแล้วก็โรนัลโดกล้ามแล้วก็แต่หลบมายิงเลยโอ้โหไม่ส่งเลยครับผมตัวนี้หลอกมันจะส่งแต่หลบไปยิงเองครับผมลูกนี้ต่อบอลกันงามอีหลีครับผมและอันสุดท้ายอยู่กับนี่เลยลูกโหม่งมหาปลัยการเล่นบอลกับพื้นไม่ใช่ปัญหาของทั้ง3ท่านเทพนี้จังหวะแรกเปิดมาอองลีก็ซัดเข้าไปเต็มหัวเลยหัวล้นๆของท่านโหม่งได้หนักหน่วงแล้วควบคุมทิศทางได้เป๊ะจริงๆครับผมเสียบตาข่ายเลยเมื่อกี้แล้วจังหวะนี้ล่ะดิบาล่ายกมาให้อองลีอีกแล้วครับผมจังหวะนี้โอเคที่เหลือก็ดูกันเอานะครับผมขี้ขานเว่าแล้วเจ็บคอโอเคมื้อนี้แกะมารีวิว3ประสานกองหน้าตัวท็อป PTT กันคลิปหน้าอยากดู3ประสานตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำเด้อครับผมสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภครับไปแล้วเด้อ bye bye เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องมันเก่งคักเก่งแน่อีหลีเด้3ตัวนี้โดยเฉพาะการเอามาเล่นน้ำกันทั้ง3ตัวกลายเป็น3ประสานกองหน้าตัวท็อป PTT ครับผม
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.